สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตร 2 ตัวรูด ในงวดประจำวันที่ 26 มกราคม 2568 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ 25 สำหรับวันที่ 25 นะครับผม แอดมินก็ให้อยู่ที่ 3 กับ 1 สำหรับ 1 ดับไปนะครับผมมาเฉพาะ 3 สำหรับ 3 นะครับผมมา 83 ในรอบพิเศษนะครับผม สายวิ่งสายรูดมา 93 นะครับผม สำหรับในรอบ VIP นะครับผมมา 34 ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 26 ชอบก็ค่อยตามนะครับผม ตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม มันจะอยู่ที่ 1 กับ 7 1 มี 12 14 15 16 และก็ 18 สำหรับ 7 นะครับผม 72 73 74 75 และก็ 76 แอดมินจะกันให้นะครับผมเป็น 23 สำหรับเบิ้ลนะครับผมมี 11 22 44 55 แล้วก็ 77 สำหรับ 3 ตัวนะครับผม 314 815 173 แล้วก็ 075 นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผมเพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ